แกะกล่องพร้อมกันไปพร้อมเพื่อนๆเลย เราจะไม่มีการอวยนะครับ ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีเลยนะครับ อยู่นี้รองเท้าแตะแม่งดีไซน์ street ขนาดนี้เลยเหรอ มันนิ่มนะ แต่มันไม่ได้นิ่มมากอะมันนิ่มแบบ
D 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 J A E.
วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้ารองเท้าแตะนะครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดทุกทีผมรีวิวรองเท้าผ้าใบพวกนี้นะนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้ารองเท้าแตะนะครับ รองเท้าแตะเลยรองเท้าแตะจริงๆเลยนะฮะว่าเราจะชอบผ้าใบหรือเราจะใส่ผ้าใบบ่อยแค่ไหน แต่รองเท้าแตะมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ไม่ขาดไม่ได้จริงๆนะฮะมันต้องมีติดไว้อะเพราะว่าเวลาเราไปร้านสะดวกซื้อหรือว่าเราไปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆหรืออะไรที่มันแบบใส่คล่องทุกบ้านต้องมีรองเท้าแตะนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไปพร้อมเพื่อนๆเลยนะฮะแกะกล่องพร้อมกันไปพร้อมเพื่อนๆเลย เราจะไม่มีการอวยนะครับ ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ Kito Thailand ก่อนนะฮะที่ส่งรองเท้ามาให้ผมถึงบ้านเลยนะครับ คือผมยังไม่รู้เลยนะว่าข้างในมันเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าเฮ้ยมันเป็นรุ่นอะไรนะครับ
D J A E.
เฮ้ยเพื่อนๆ Kito ส่งมาให้สองคู่เลย ตอนแรกผมนึกว่าคู่เดียว เย้ขอบคุณ Kito Thailand นะฮะ ส่งมาให้ผมสองคู่ ผมก็ว่าแล้วทำไมกล่องมันใหญ่จังวะ
Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a goat. Yeah. Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a goat.
มาครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ไปแกะมาแล้วเพราะว่าเขาซีลกล่องใหญ่มา คือผมแรกเลยผมคิดว่ามีกล่องเดียวเว้ยเพื่อนๆ สรุปทาง Kito Thailand ส่งมาให้ผมสองคู่นะฮะเพื่อนๆ ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมกล่องมันใหญ่จังวะรองเท้าแตะ อันนี้กล่องที่หนึ่งนะเพื่อนๆ สี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องบอกก่อนเรื่องไซส์นะครับ ใส่ผ้าใบ สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสองจุดห้า นะฮะ รองเท้าแตะต้องลดไซส์หนึ่งเบอร์นะ คือกล่องเหมือน sneaker เลยนะ เหมือนผ้าใบอ่ะ เออ ประมาณนี้ แล้วก็เปิดออกมาข้างในเป็นแบบนี้ ก็จะมีกระดาษแก้วกระดาษห่อเหมือนผ้าใบเลย เฮ้ย เอาจริงมันสวยนะเว้ยรุ่นเนี้ย สวยว่ะ เออ สวยสวย เฮ้ยมันก็นุ่มดีนะ เป็นยางนิ่มๆไว้เพื่อนๆ เป็นยางแบบนิ่มๆ แต่ข้างล่างอ่ะแข็ง ตรงเนี้ย ดีนะผมว่าตรงเนี้ยต้องแข็งอะถูกแล้ว เป็นยางแบบแข็งๆ เพื่อแบบเวลาเราเดินเราเหยียบอะไรแข็งๆเนี้ยมันจะได้ไม่ทิ่มเท้าเรา ข้างในตรงเนี้ยเป็นผ้า แต่ตรงเนี้ยเป็นตีนตุ๊กแก เนี่ย สมมุติว่ามันหลวมใช่ปะ ก็รัดได้ มับเข้าไป อันนี้ราคา สามร้อยแปดสิบแปด บาท ไม่รู้เห็นเปล่า มาคู่ที่สอง กล่องเหมือนเหมือนกันหมดเลย เออ กล่องหน้าตาคล้ายๆกัน ไม่ไม่หนีกัน อย่างรุ่นนี้เป็นรุ่น Move เอ เอช หกหนึ่ง เอ็ม นะฮะ Black นะฮะ ผมก็ใส่ สี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ สี่สิบสอง เกรงว่ามันจะใหญ่ไปนะจ๊ะ เพราะมันไม่ใช่ผ้าใบ เพราะเราใส่เท้าเปล่า เราไม่ได้ใส่ถุงเท้าไง อย่างผ้าใบอย่างเงี้ย เราซื้อหลวมนิดนึง เพราะว่าเราใส่ถุงเท้ามาเชือกมันจะพอดี เฮ้ยเจ๋งเนี่ย คือต่างจากตัวเมื่อกี้นะ ตัวเมื่อกี้จะเป็นความแบบ street หน่อย street แบบแฟชั่น ประมาณ feel แบบรองเท้าเกาหลีอะไรแบบนี้นะ แต่อันเนี้ยจะเป็น feel แบบ camping เว้ย camping แบบลุยๆหน่อย สายลุยๆ แต่ก็เป็นมินิมอลผสมได้ พื้นตัวเมื่อกี้กับตัวเนี้ยไม่เหมือนกัน แต่มันก็จะมีความ เท่ในตัวของเขาอะอย่างอันเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นเป็นยางแข็งๆ ผมชอบนะตัวเนี้ยให้เป็นยางแข็งๆ เพราะเวลาเหยียบแรงมันจะได้ไม่ทะลุเท้าเรา แต่ส่วนข้างบนตรงเนี้ยต้องนิ่ม มันนิ่มนะ แต่มันไม่ได้นิ่มมากอะมันนิ่มแบบ ไม่รู้ว่าผมว่า อันนู้นนิ่มกว่า แต่อันนี้นิ่มน้อยกว่านิดนึง ผมว่ามีปัญหาเว้ยเพื่อนๆ รองเท้าแตะเวลาผมซื้ออะแม่งข้างในเนี้ย แม่งชอบกัดเท้าเว้ยกัดเป็นแบบเลือดออกอะเออกัดแล้วแม่งเป็นแผลแล้วแม่งเลือดออก ถ้าเราไม่ใส่ถุงเท้านะ ถ้าเป็นเท้าเปล่าอะแต่ตัวนี้มันจะนิ่มเว้ยเหมือนจะไม่กัด เดี๋ยวมาดูทีก่อนว่ามัน on feet มันจะเป็นยังไง เหมือนเดิมฮะตรงนี้เป็นตีนตุ๊กแกเหมือนกัน ปรับได้ นี่ ปรับได้ว่า เนี่ยว่าเราจะเอาแค่ไหน ให้กระชับไม่กระชับ อยู่นี้รองเท้าแตะแม่งดีไซน์ street ขนาดนี้เลยเหรอวะ สมัยผมเด็กๆไม่มีรองเท้าแตะที่แบบดีไซน์ streetwear แฟชั่นขนาดนี้นะ แล้ว Kito แม่งมีสีเยอะมากเพื่อนๆ เอาจริงๆสองรุ่นนี้แม่งมีความต่างอยู่นะเว้ยเพื่อนๆ แต่ผมว่ารุ่นนี้มันให้ความเป็นแบบ รองเท้าเกาหลีญี่ปุ่น swag swag หน่อยนะรุ่นนี้นะส่วนอันนี้ก็จะให้ความแบบ มินิมอลผสม camping ลุยสวน ลุยป่าอะไรแบบนี้นะฮะ เห็นเขาบอกว่ามันแห้งไว แป๊บเดียวแห้ง เออแม่งก็จริงกับผมจับวัสดุดูแล้วอะ มันเหมาะกับการ camping เหมาะกับการลุยจริงๆอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เพราะมันจะแห้งง่ายนะครับ เดี๋ยวไปดู on feet กันดีกว่า ว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไง แล้วพอลองใส่แล้วผมจะชอบคู่ไหน เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปดี
D J A E.
Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a go. Yeah. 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 Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a go. Yeah. Yeah.
D J A E เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจากดู on feet ไปนะครับ ชอบรุ่นไหนกัน ส่วนตัวผมอ่ะ ผมชอบอันนี้นะ นิ่มกว่า นิ่ม แล้วผมชินกับรองเท้าทรงแบบนี้ไง ส่วนเจ้าเนี่ย ใส่แล้วมันแบบกระชับดี กระชับกว่าอันนี้ เพราะรูปทรงมันจะเล็กกว่า แต่เหมือนว่าตรงเนี้ยมันจะแข็งกว่ารุ่นเมื่อกี้นะครับ ซื้อง่ายจ่ายคล่อง ซื้อไม่ต้องคิดเยอะ หน้าตามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เฮ้ย ได้อยู่นะ ก็ดู street อยู่นะ ส่วนเรื่องสีเพื่อนๆ สีเยอะมากนะครับ เหลืองแดงขาวกลมน้ำเงิน ดำโหเพียบ ก็เข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่ Facebook Kito Thailand นะครับ หรือไม่ก็ Shopee นะฮะ แล้วก็ search คำว่า Kito Thailand นะครับ ก็จะมี flash sale คูปองส่วนลดเพียบอยู่ในนั้นนะฮะ ก็ลองไปดูกันได้เลยนะจ๊ะ ช่วงนี้ของถูกของดีมีอยู่จริงนะครับผม ส่วนตัวผมนะผมให้ความสำคัญกับเท้ามากนะครับเพื่อนๆ ถ้ารองเท้าแพงแค่ไหนใส่แล้วแม่งกัดเท้าใส่แล้วแม่งแบบปวดเท้ามันก็ทิ้งถังขยะนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งลองดูนะครับเพื่อนๆ ราคาซื้อง่ายจ่ายคล่องไปแล้ววันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งมาเม้นคุยกันได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ